เออยากแข่งพี่น้องเอ้ยวงการ รถรับจ้าง ยากครับผมถือเอารัดเอาเปรียบส่งรถทีมงานไปแลนงานให้กะ จ้องสิเอารัดเอาเปรียบครับผม ได้แค่บาทสองบาทมันก็เอาไหมผมงึดหลาย เอ้ย พอคำนึงถึงค่าน้ำมันเฮา ค่าซึกล้อเฮา บางมือ แทบสิบ่ได้มันหยังก็เฮ็ดให้ บางเรื่องแทนที่ควรสิให้เฮาเนี่ยก็บ่ให้ครับพี่น้อง ผมละงึด กับมันหลาย อันนี้ผมก็บ่ได้ว่าทางโรงงานเจ้าของดอกเด้อครับเด้อผมก็ พุ่นละ ทางที่ผมส่งรถทีมงานไปแล่นให้นะครับ แห่งแต่นักหนาไปซุมือครับผมจักมีหยังใหม่ๆก็คือดีแท้ครับตามเฮาซุอย่าง เขาเนี่ยเขาเริ่มจะเอาขึ้น เงินหลายห้าบาทสิบบาท มันก็เอาครับผม เฮ้ย สมอง บางเรื่องบางอย่างเฮายอมเสียสละให้ได้แต่เขาเสียสละให้เฮาบ่ได้ครับผม จ้องแม่งสิเอาเปรียบอยู่หั่นล่ะ เงินกับเงินโรงงานจ่าย เงินเจ้าของจ่ายกับใครเนี่ย โรงงานเออก็เข้าใจอยู่ดอกครับว่ากินน่ะแต่บางเทื่อบางสิ่งบางอย่างอ่ะ ที่มันควรให้ลดได้ก็ควรสิให้นะครับผม ควรสิเสียสละให้ให้ลดได้ มันก็บ่ให้ครับ มีแต่ถ้าให้รถเสียสละให้ ตั้งเทื่อค่าน้ำมันน่ะมันบ่ได้เสียสละกับผู้ใดเด้เนาะพ่อแม่พี่น้องว่าบ่ แล่นให้ฟรีๆสามสิบสี่สิบกิโลก็แล่น มันก็เป็นละงึด กัดแขวเอาครับพ่อแม่พี่น้อง วัดกันเบิ่งจักตั้งหนึ่งครับแต่มันหูไปเลย มีแผนหนึ่งเข้ากับมีแผนสองครับผม เตรียมรับมือ ผมก็ได้แต่ว่าบอกทีมงานว่า อดเอาซะก่อน ใจเย็นๆเฮ็ดไม่ยังกะยากระโตกกระตากสำนั่นล่ะครับ เดี๋ยวก็ได้รูดำรูแดงกันสำนั่นล่ะ ผมไม่ยอมให้ผู้ใดมาเอาเปรียบทีมงานผมดอกครับถ้าเบิ่งเอาโลด เนาะก็ขอจมในเด้อพ่อแม่พี่น้องอย่าเพิ่มรำคาญผมเด้อครับ ก็ขอให้ใส่พื้นที่มองเนี่ย จมเนี่ยครับขอเว้าสู่ฟังเนี่ยว่าวงการเนี่ยถ้าถือมองดีก็ดีไปครับ ถ้าถือมองบ่ดีก็อยู่ยาก แต่เว้าฮอดมันก็ มันก็ดีไปอย่างหนึ่งครับ แต่บางเทื่อมันก็เพิ่งสิมาเป็นเนี่ย แต่ความเป็นจริงอ่ะมันควรสิเป็นตั้งแต่ที่แรกให้เฮารับได้บ่แม่นเพิ่งสิมาเป็นตอนนี้ครับผม พอแม่นหยังเริ่มเข้าที่เข้าทางล่ะก็เริ่มสิมาเปลี่ยนแปลงกลับกลายเป็นว่าเอาเปรียบรถขนส่งมันก็บ่ถูกต้องเด้เนาะ ผมว่า กฎมาตรการเดิมมันมีก็คือบ่เฮ็ด ถ้าเฮ็ดกฎมาตรการเดิมที่เฮารับได้มันก็บ่ได้มีปัญหามีหยังเกิดขึ้นดอกครับ ต้นเหตุมันเกิดขึ้นมาจากของชำร่วยของฝากซึ่งสิ่งที่เฮาแล่นให้ฟรี แต่มาบังบีบบับบีบบังคับเวลาเฮาให้ไปส่งมันบ่แม่นเรื่องบ่แม่นเหตุผลนะครับเขาก็บ่ทันได้อยากสิใช้ภาษากระเป๋าใบเดียวเออบ่ละงึดหลาย เนี่ยต้นเหตุมันมาจากตรงนี้แหละครับของสมน้ำหนาคุณนั่นล่ะเขาเอิ้น ว่าลูกค้าบีบบังคับเอาอันเนี่ยผมก็สิ บ่ว่ามันหยังเลย ลูกค้าเอาติ ขนส่งสะดวกไปให้ครับผมบ่บ่แม่นของซื้อของขายมันเป็นของสมน้ำหนาคุณ แต่ทาง ทางโรงงาน มันผีบ้า เอาหนาครับผม มันสิเอาหนามันให้ใหญ่ส่ำกองเพล โดยที่บ่คำนึงถึงเฮา บ้านเมืองมันสอนตีคือให้เขาแล่นรถฟรีๆไปเจ็ดสิบแปดสิบโลบ้าฉันตีมึงเอารถมึงหันมาให้กูขับไปส่ง เนาะ เฮ้ย พอเลยก็ศูนย์ ใหญ่นิดนึงเด้อ เจ็ดสิบแปดสิบโลค่าน้ำมันจักบาทเราขึ้นเบิ่ง เออแต่ว่าเฮาแล่น งานที่ได้รับมอบหมายเราผิดพลาดอันนั้นก็ว่าไปอย่างครับผม งานที่ได้รับมอบหมายเรียบร้อยเป๊ะหมด มาพี่บ่ามันเป็นหยังนี่ล่ะของสมน้ำหนาคุณนี่ล่ะครับ ก็โอเคครับผมขอเว้าแหน่จักหน่อยโอ้ เกิดหลายกับปวดสมองครับมันเกิดอารมณ์โอเคครับ สวัสดีครับ